ปั๊บแล้วหลังจากคนลุก
แม่บ้านบอกขนลุกเลย
ใช่
เออ
แล้วยังไงต่อพี่
ก็ลงมาปกติพอลงมาปกติผมก็เก็บของเก็บอะไรเสร็จ
อืม
อาศัยคือรถผมก็บอกอ่ะมึงอยู่เบาะหลังแล้วกันผมก็ไว้เบาะหลังคือรถผมเนี่ยขับไปเนี่ยมันไม่มีอาการเป็นอะไรเลย
อืม เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดมีไหม
แต่พอ เครื่องสะดุดเพลาหักก็ไม่มีฮะ
เออ
ไม่มี
ครับผม
ตื่น
รถดี
ตื่นเต้นจากตั้มบีบีคา
เพราะตั้มพีดีคานี่ไงนึกไม่ผิด
เออใช่ไอ้คันดำเอารถพี่ตั้มมาไป
อ่า
นี่
จริงป่ะเขาไปออกจริง
น่าน่ากลัวขนาดนี้มึงดึงไปโฆษณาเต็นท์ได้นะ
ทางเขาอันนี้ทางเขา
เดิน เดินเดินแนวเดียวไอ้เหน่งกับไทยอิน
แล้วยังไงรถพี่ไม่เคยเสียไม่เคยเป็นไร
ไม่เคยเป็นอะไรเลย
แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น
สตาร์ทเครื่องก็บอกผมก็เอารูปใส่ด้านหลังกับช่อดอกไม้
ครับ
ตอนแรกผมก็นึกในใจว่ากูจะเอารูปกลับบ้านดีป่ะผมก็แบบว่าตอนก็ให้รูปบอกทำไมไม่ให้รูปเดียวกู ผมก็นึกในใจใช่ไหมอ่ะมันอยู่ข้างหลังก็อยู่ข้างหลังครับคือรถผมเนี่ยไม่เคยเป็นอะไรเลยเพราะถ้าเป็นนะผมเพราะเพิ่งขึ้นไปเข้าอู่มา
เออ
ใช่
ไม่เป็นอะไรเลย
เขารับประกันหกปีหนึ่งแสนกิโลเขาไม่ต้องห่วงหรอก
โอ้ย คนละที่
เออพอขับผมก็จอดรถอยู่ชั้น บี สาม บี คือชั้นใต้ดิน
อุ้ยใจดีเลย
ใช่ใต้ดินเลยชั้น บีสาม
ตึกแกมมี่
บี
ใช่ไหมตึกแกมมี่
ตึกแกรมมี่
โอ้โหน่ากลัว
มืดแล้ว
ใช่
แล้วไงต่อ
มัน ใต้ดินอะ
พอผมขับออกมา จากรถที่ไม่เป็นไรอ่ะมันเหมือนกับเออเสียงล้อครับเสียงล้อด้านขวาแกก
เสียงล้อเป็นไง
แกก แกก
โทรหาคอเซ็นเตอร์
ไม่ใช่
เขาไม่ได้เสีย
พี่
ใช่
เรื่องพี่เหมือนปูให้มันขายของอะ
เออมันเป็นอย่างนี้ตลอดจนผมบอกขึ้นมาถึงชั้นหนึ่ง
อืม
ซึ่งตรงนั้นมียามผมก็กะจอดตรงยามแล้วก็ดูยามบอกพี่เป็นอะไรรถเป็นอะไรบอกไม่รู้อะไรเสียงมันดังแก๊กแก๊กแก๊กผม
ครับ โอ้ โหยังไม่ขึ้นมาชั้นบนเลยใช่ไหม
ก็ขึ้นมาชั้นที่จะออกถนนใหญ่ที่จะไปออกไอ้ตรงด้านข้างอ่ะด้านหน้าด้านหน้าที่ออกอโศกอะครับ
นึกออกนึกออก ครับ
นั่นน่ะมันกำลังผมผมก็ไปก้มดูยามมันก็มาดูบอกพี่ พี่จอดตรงที่สว่างสว่างบอกเอ้ยอาจจะไม่เป็นไรมั้งพอขับออกมาได้นิดเดียวนะนิดเดียวมันก็ยังแก๊กแก๊ก โดยผมก็พูดแบบไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่ามันแกล้งว่าไอ้เบิร์ดมึงอย่าให้รถเป็นอะไรนะเพราะเดี๋ยวกูต้องรีบไปงานมึง เงียบ
วิ่งฉิวเลย
จริงๆ
เปิดเกาะ ล้อรถยนต์อยู่
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้จริงผมก็ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือว่ามัน
คนบ้าไปเกาะล้อรถ
เออมันบังเอิญหรือมันฟุกหรือมันเป็นจังหวะพอดีที่เจอวันนี้สองครั้งอ่ะ
ก็อันนี้เป็นเรื่อง